สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอแล้วค่ะ สาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ มื้อนี้เป็นเวลาทุ่ม 15 นาทีนะคะ เจอกันนะสาวอุดรคือเก่าค่ะ มื้อวานไอ้เจมส์บอกว่าเป็นหยังข้างนี้หนูคือมืดว่าซั่น หนูก็บ่รู้คือกัน มันเป็นนำไฟเนาะ อ่ะ ซ่างมันเถาะค่ะ มื้อนี้สาวอุดรมาตามสัญญานะคะ มื้อนี้สาวอุดรเฮ็ดหมูมะนาว อันนี้เหลือจากไอ้เจมส์กิน ทีแรกหนูก็ลองให้เพิ่นซิมเด้ เพิ่นบ่เคยกินมาก่อน What is that ว่าซั่น มันคืออะไรเหรอ เพิ่นว่า เสร็จแล้วหนูก็อ่ะลองกินเบิ่ง เพิ่นก็ว่าอ่ะเพิ่นกิน เพิ่นกินเสร็จ หลังจากเพิ่นเฮ็ดเสร็จ ถ่ายคลิปสั้นๆให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็กินเสร็จ เพิ่นก็เอาอันนี้ให้เพิ่นกินนะ อิหยังน่ะ ว่าซั่น บ่เคยกิน ยีหน้ายีตา อันนี้คือคะน้านะคะ เสร็จแล้วเพิ่นก็กิน กินอีกแน่ เพิ่นว่าเด้ กินของหนูเหลือส่ำนี้ล่ะ เก็บมาเต็มจานค่ะ อ่ะ มากินแล้วค่ะ แล้วเพิ่นสิว่าว่าหนูเว้าดู <laughs> บักนาวนะคะ น้ำ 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 อ๋อ มันหวานมาก หวานตา แล้วค่ะ คือแล้วค่ะ นี่คือเมนูลดความอ้วนนะคะ หนูเอาเลย มื้อนี้สาวอุดรสิบ่กินข้าวแล้ว มื้อนี้สาวอุดรกินอัน หยังนะ ราดหน้า เอ้ย บ่แม่นราดหน้า ผัดซีอิ๊วไหม น้ำค่ะ น้ำ ผัดซีอิ๊วจานหนึ่ง วังเที่ยงไปกินอยู่ร้าน แบบเนื้อเขาแบบติดมันหน่อยๆ คะน้าแบบกรอบด้วยค่ะ ว่ามัน มันโดนที่ได้กินเนาะ แบบติดมันเลยจังหวะ เนื้อนุ่ม มาผัก ผักนะ บ่กินละไห้เนี่ย บอกนาง สม โอ้ย ตาสิบอดแล้วค่ะ ตาหวานจนตาสิลับเลยอะ เขากันงานนุ่มปุ่มนะ ทุกกีว่าเป็นอย่างนี้ใช่บูมเนี่ย ไก่กระป๋องนี่คุณ ส้ม หวาน เข้ม คะน้าเนี่ย ถ้าเหลือ ยอดใบเขาเนี่ย หนูเอาไว้ หนูสิเอา ผัดข้าวให้ไอ้เจมส์กิน น้องสุกี้เซาไห้มา หวานแบบเผ็ดแข้ว กินบักนาว ถ้ามันกินผักตัวนี้เนี่ย นี่ค่ะ โอ้ยเฮีย สุกี้อุ่นไหวเลยอะ ชาบูบ่อุ่นไหวเลย เฮีย บอกว่า ทั้งกินทั้งเผ็ด น้ำมูกไหล เผ็ดบักคักเลยอะ พี่ eat the bottle and then
Just playing.
หืม
He's just playing.
มันเพลิน เผ็ดบักคักเลย ฮู้จั่งซี้เนี่ย หนูแบ่งให้ไอ้เจมส์กินหลายๆ ดีกว่า นางว่า เจ้าจะมาขี้ถี่ว่าซั่น <laughs> หนูว่า เจ้าแซ่บแม่นบ่ นางว่า บ่ ข้อยหิว เห็นปะ อย่าหลงตัวเอง เห็นปะ หนูว่าหนูหลงตัวเอง ทุกคนค่ะ หนูบ่ไหวแล้ว หนูมีอันนี้ อุ้ย นะคะ ทอดหมู เหลือจากไอ้เจมส์กิน Sao Udon สิ ไปกินกับข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวไว้ เบิ่งดูล่ะ ทอดหมู บ่แม่นทอดหมูดอก อบหมู อบแบบว่าติดมันน่ะแหมค่ะ ปากหนูสิโพง เผ็ด เผ็ดบักคัก เดี๋ยวไอ้เจมส์กิน ไปกินกับข้าวก่อน มื้อนี้ คลิปนี้หนูลาไปเลยค่ะทุกคน มื้อหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย